พรานเหิม บุกป่า อาถรรพ์สมิงพราย เขียนโดยตั้ม story ด้วยเลือดเนื้อและจิตวิญญาณ ถ้าขึ้นชื่อว่าพรานแล้ว จะยืนหยัดอยู่ได้ ในป่าดงหรือป่าอาถรรพ์ พรานผู้นั้นต้องมีดีอยู่ไม่น้อย มิเช่นนั้นจะพาชีวิตของตนไปทิ้งเอาในป่าเสียอย่างง่าย ฉะนั้นพรานที่ยืนหยัดอยู่ได้ในผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์ และดูเหมือนไม่น่าจะมีสิ่งอันตรายใดๆ ทว่าหามิใช่เช่นนั้นเสีย เพราะในผืนป่าแห่งนี้ มันไม่ใช่สถานที่ที่ผู้คนเดินเล่นเหมือนกับ ห้างสรรพสินค้าในตัวเมือง นี้มันป่าอาถรรพ์ขึ้นชื่อว่าป่าอาถรรพ์แล้ว ยิ่งเป็นป่าอาถรรพ์สมิงพรายเสียอีก พรานที่เดินเล่นในป่าอาถรรพ์แห่งนี้ได้ ก็ต้องมีดีอยู่พอตัว เช่นชายหนุ่มผู้นี้ คือพรานเหิม พรานเหิมเป็นชายหนุ่มอาศัยอยู่ในหมู่บ้านริมดง เป็นหมู่บ้านที่ตั้งอยู่ชายป่า พรานเหิมมีอายุ 28 ปีต้นๆ เป็นคนที่มีวิชาพรานและคาถาอาคมเข้มขลังนัก และเป็นพรานที่ชาวบ้านยกย่อง ให้ชายผู้นี้ เป็นพรานป่าที่มีฝีมือพราน อยู่ในระดับต้นๆของหมู่บ้าน เมื่อดวงอาทิตย์ขึ้นเหนือหมู่บ้าน เปล่งแสงสีทองพาดผ่านหลังคามุงจาก พรานเหิมทิดมีและพรานหาร ก็ออกเดินทางสู่ป่าอันเขียวชอุ่ม อากาศหนาทึบด้วยกลิ่นดินชื้น และกลิ่นหอมหวานของดอกไม้ป่า เสียงเจี๊ยวจ้าวของนก ที่ร้องอย่างไพเราะอยู่บนท้องฟ้าเบื้องบนนั้น ขนที่สดใสเปล่งประกาย ท่ามกลางแสงแดดที่ส่องผ่านใบไม้ ทั้งสามคนเคลื่อนตัวอย่างเงียบๆผ่านพุ่มไม้ ฝีเท้าของพวกเขาถูกอบล้อมด้วยพรมนุ่มๆของใบไม้ที่ร่วงหล่น พรานเหิมเป็นผู้นำทาง ดวงตาอันเฉียบแหลมของเขากวาดสายตาไปรอบๆ เพื่อหาร่องรอยของเหยื่อ พรานหารและทิดมีสาวเท้าเดินตามติดๆ อยู่เบื้องหลังของพรานเหิม ในขณะเดียวกันที่พรานเหิม กระชากลูกเลื่อนออกแล้วอัดลูกปืนเข้าไปในรังเพลิง กระแทกลูกเลื่อนปิด 30-06 พร้อมลูกซิลเวอร์ทิป เขาพร้อมทุกสถานการณ์ ถ้าหากมีภัยคุกคามเข้ามาหากลุ่มพรานทั้งสาม พรานเหิมใช้สายตาอันแหลมคม แกะรอยและเดินตามคุ้มตามด้วยใจอันสั่นระทึก ขณะที่พวกเขาเดินลึกเข้าไปในป่า ต้นไม้ก็สูงขึ้นและมีใบไม้หนาแน่นมากขึ้น ทว่าจู่ๆพรานเหิมก็ยกมือขึ้นเพื่อส่งสัญญาณให้คนอื่นๆหยุด เขานั่งลงแล้วใช้มือแตะตรงรอยอุ้งเท้า ที่เป็นรอยย่ำทิ้งไว้ ตรวจดูรอยทางในดินอ่อนด้วยความตื่นเต้น ดวงตาของเขาเบิกกว้างด้วยความตื่นเต้น เมื่อเขาจำรอยอุ้งเท้าอันเป็นเอกลักษณ์ของสิ่งมีชีวิตนี้ได้ นั่นก็คือแมวป่าขนสีทองที่มีดวงตาสีฟ้า หัวใจของพรานเหิมเต้นรัว เขายิ้มออกมาด้วยความคาดหวัง แล้วปล่อยกระแสเสียงหลุดรอดจากไรฟันอย่างแผ่วเบาว่า แมวขนทอง ใช่หรือรอยอุ้งเท้าของมันจริงๆหรือพรานเหิม ใช่มันแน่ๆพรานหาร อุ้งเท้าเช่นนี้ข้าจำมันได้ดี สิ้นเสียงกระซิบของพรานเหิม พรานหารก็ยิ้มออกมาอย่างมีความหวัง เขาเคยได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับสัตว์ที่งดงามตัวนี้ แต่มีแค่เพียงพรานไม่กี่คนนักที่เคยเห็นมัน เขาว่ากันว่าแมวป่าขนสีทองนี้ จะนำโชคลาภและศักดิ์ศรี มาสู่พรานป่าที่สามารถจับมันได้ ด้วยความมุ่งมั่นทั้งสามได้ติดตามรอยทาง เคลื่อนที่ด้วยความระมัดระวัง ทว่าดูเหมือนป่าจะกลั้นหายใจ ราวกับรับรู้ถึงการไล่ล่าอันสำคัญยิ่งของสามพราน ได้แผ่ขยายความเงียบสงัดออกไปในส่วนลึกของมัน ทันใดนั้นแสงสีทองก็เข้าตาของพรานหารแวบหนึ่ง แต่มันก็เป็นเพียงแค่เสี้ยววินาทีเดียวเท่านั้น แต่ถึงกระนั้นพรานหารก็หันไปเห็นเข้าอย่างจัง เขาตื่นตาตื่นตะลึงกับสัตว์ตรงหน้าอยู่ชั่วขณะหนึ่ง แล้วใช้นิ้วมือของตนชี้ไปข้างหน้า พร้อมๆกับกระแสเสียงที่ไม่ค่อยจะได้สับไปว่า ตรงนั้นพรานเหิม ขณะนี้แมวป่ายืนอยู่อย่างสง่างาม ขนของมันส่องแสงระยิบระยับ ราวกับทองคำหลอมเหลวเมื่อถูกแสงแดด ดวงตาของมันก็เปล่งประกายเป็นสีน้ำเงิน แมวตัวนี้ทรงตัวและสง่า หางของมันโบกไปด้านหลังอย่างนุ่มนวล พรานเหิมกระซิบบอกพรานหาร ให้พรานหารเป็นคนลั่นไก เพราะปืนของเขาไม่เหมาะที่จะลั่นไกออกไป พรานหารยกปืนขึ้นด้วยมือที่มั่นคงของเขา เป้าหมายของเขามีอยู่จริง และอยู่เบื้องหน้าของเขาแล้วในเพลานี้ ทันใดนั้นเสียงกำมนาดดังขึ้นสนั่นไปทั่วราวป่า ปัง กระสุนเข้ากระทบกับซอกขาหน้าอย่างจัง มันดิ้นกระเกียกตะกายหมุนอยู่รอบๆตัวเองแล้วก็แน่นิ่งไปในที่สุด ชีวิตของมันก็ดับลงในทันที พรานหารทิดมีและพรานเหิม วิ่งเข้าหาแมวด้วยใจที่ระทึก พวกเขาทั้งสามตื่นเต้นและดีใจ พรานหารคุกเข่าลงแล้วใช้มือของตน ลูบขนสีทองอันสวยงามนี้ ทำไมขนของมันถึงสวยงามอย่างนี้กันล่ะว่าพรานเหิม พรานเหิมพยักหน้าเล็กน้อยแล้วกล่าวไปว่า ใช่ว่า ข้าก็เพิ่งเห็นมันจังๆพร้อมๆกับพวกเอ็งนี้แหละว่า ขนของมันงามจริงๆพวกเขาทั้งสามรู้ดีว่า เหตุการณ์ในวันนี้ เป็นเหตุการณ์ที่พวกเขาทั้งสามนั้น ต้องจดจำและเก็บไว้ในใจของพวกเขาไปตลอด ขณะที่พวกเขาเดินทางกลับหมู่บ้าน พรานหารได้สะพายแมวไว้ที่ไหล่ของเขา อย่างระมัดระวัง พรานคนอื่นๆในหมู่บ้าน ต่างก็มองดูด้วยความชื่นชม เช้าวันรุ่งขึ้น แสงสีทองก็เปิดฟ้า ส่องแสงสว่างด้วยแสงที่เรืองรอง สัตว์น้อยสัตว์เล็กต่างก็ออกหากิน ไก่ป่าขันรับเป็นระยะระยะ อากาศยามเช้าในเพลานี้ มันหนาวจับใจยิ่งนัก ทันใดนั้นเสียงที่แหบพร่าของพรานหาร ก็ลอยเข้ามากระทบกับโสตประสาทของพรานเหิมว่า พรานเหิมพรานเหิม เออ กำลังไปเวย อ้าวแล้วทิศมีหลับพรานหาร เดี๋ยวมันตามมา โน้นไงมันมาแล้ว พร้อมกันหรือยัง ข้าว่าเรารีบไปกันเถอะ สิ้นเสียงของพรานเหิม พรานหารและทิศมีพยักหน้าพร้อมกัน แล้วย่ำเท้าออกจากพื้นที่บริเวณของบ้านพรานเหิมไปทันที สามพรานเดินหน้าเข้าป่าลึก ทิศทางป่าเบื้องหน้าที่มืดมนและลึกลับ ทั้งสามเดินทางด้วยหัวใจที่มุ่งมั่น ถึงแม้ว่าบางขณะใจของสามพรานเต้นแรงอยู่บ้าง เส้นทางของพวกเขา มุ่งหน้าเข้าไปในโป่งน้ำซับ ซึ่งตั้งอยู่ในป่าอาถรรพ์ ว่ากันว่าเขตบริเวณโป่งน้ำซับ ในป่าอาถรรพ์แห่งนั้น เป็นที่อาศัยของสมิงพราย ช่วงเวลา4 โมงเย็นกว่าๆนิดๆพวกเขาสามพรานก็เข้ามาถึงจุดหมาย ไปพวกเรารีบไปตัดไม้ทำห้างกันเถอะ ข้าว่าเดี๋ยวมันจะไม่ทันเอาเสียหน้า นี้ก็จะค่ำอยู่รอมร่อแล้ว สิ้นเสียงของพรานเหิม ต่างก็จูลีจูจอ ร่างมือกัน ขณะนี้สามพรานนั่งกินอาหารกันแล้วพูดคุยกันไปเรื่อยเปื่อย ทันใดนั้นเสียงที่แหบพร่าของพรานเหิมก็หลุดรอดออกมาจากริมฝีปากว่า เดี๋ยวพรานหารกับทิศมีขึ้นไปรอข้าอยู่ข้างบนก่อนแล้วกัน เดี๋ยวข้าจะตามขึ้นไปทีหลัง สิ้นเสียงของพรานเหิมสองพรานขยับตัวแล้วปีนขึ้นห้างอย่างรวดเร็ว ก็เพราะทั้งสองรู้ดีว่า พรานเหิมจะทำอะไร ขณะที่ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า เผยให้เห็นแสงอันน่าขนลุก ที่พาดผ่านใบไม้ที่หนาทึบ พรานเหิมพรานหารและทิดมี ก็รวมกลุ่มกันอยู่บนห้างล่าสัตว์ของพวกเขา เสียงจิ้งหรีดและเสียงใบไม้ ที่ส่งเสียงกรอบแกรบเป็นครั้งคราว เป็นเพียงสิ่งรบกวนในป่าอันเงียบสงบเท่านั้น ทันใดนั้นเสียงคำรามต่ำๆก็เล็ดลอดออกมาจากเงามืด ทำให้พรานทั้งสามต้องหยุดนิ่ง พรานเหิมผู้มีฝีมือมากที่สุดในหมู่พวกเขา ค่อยๆเอื้อมมือไปหาปืนคู่ใจ ดวงตาของเขากวาดสายตาไปในความมืดมิด เพื่อหาร่องรอยการเคลื่อนไหวใดๆ จากหางตาของเขา เขามองเห็นดวงตาสีเหลืองอำพันแวววาวคู่หนึ่ง จ้องเข้ามาที่ตำแหน่งของพวกเขา เสือสมิงโผล่ออกมาจากพุ่มไม้ รูปร่างใหญ่โต เขามองเห็นด้วยแสงสว่างของแสงจันทร์ ที่ลอดผ่านยอดไม้ พรานหารและทิดมี เตรียมอาวุธให้พร้อม แต่พรานเหิมก็ยกมือขึ้น เพื่อส่งสัญญาณให้รอก่อน เพราะเขารู้ว่านี่ไม่ใช่เสือธรรมดา ดูเหมือนจะมีกลุ่มควันดำๆล้อมรอบตัวของมันอยู่ในขณะนี้ เมื่อสมิงเข้ามาใกล้ พรานเหิมก็เริ่มร่ายคาถา ด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบาและมั่นคง ทันใดนั้นสมิงร้ายหยุดชะงักลง แล้วเอียงศีรษะลงเล็กน้อย ราวกับว่า มันกำลังฟังเสียงที่หลุดลอดออกมาจากริมฝีปากของพรานเหิมอยู่ณขณะนั้น ทว่ามันหารู้ไม่ว่าสิ่งที่มันทำอยู่นั้น จะทำให้มันเสียทีเอาได้ ทันใดนั้นเองอาคมของพรานเหิมก็เริ่มเข้าครอบงำสมิงร้าย มันสะบัดหัวไปมาสองสามครั้ง แต่ถึงกระนั้นดวงตาของมันก็ปิดลงในที่สุด มันทรุดหมอบลงกับผืนด้วยมนต์สะกดของพรานเหิม เสร็จข้าไอ้สมิงพราย วันนี้แหละนะ จะเป็นวันตายของแก กล่าวจบแล้วลงจากห้าง ซึ่งการกระทำของพรานเหิม เหมือนจะบีบบังคับเป็นนัยๆ ให้สองพรานต้องรีบลงตามไปติดๆโดยเร็ว พรานหารและทิดมีเห็นเช่นนั้นแล้วไม่รอช้า จึงรีบปีนลงจากห้าง แล้วตามพรานเหิมไป เขารู้ดีว่าการกระทำเช่นนี้ มันผิดกฎของพราน แต่เขาจำเป็นจริงๆที่ต้องลงจากห้างในตอนนี้ ทันใดนั้นเมื่อเท้าของพรานเหิม เหยียบกับพื้นดิน ดวงตาของสมิงก็เบิกกว้างขึ้นมาจนกระทั่งกลายเป็นสีแดงเพลิง สมิงร้ายส่งเสียงคำรามอย่างอึกระทึก ทำให้พื้นดินสั่นสะเทือน พรานเหิมพรานหาและทิดมีเตรียมตัวรับการโจมตีของสัตว์ร้าย ทันใดนั้นสมิงร้ายก็พุ่งเข้าหาอย่างรวดเร็ว กรงเล็บของมันเหยียดออกมุ่งเข้าหาพรานเหิม แต่พรานเหิมที่ระวังอยู่แล้ว เขากระโดดทิ้งตัวลงไปด้านข้างแล้วรีบพลิกตัวให้ตะแคงเล็กน้อย ปัง เสียงกำมนาดดังสนั่นไปทั่วราวป่า กระสุนอาคมวิ่งเข้าหาซอกขาหน้าอย่างถนัดถนี สมิงร้ายสะดุ้งเฮือกขาหลังของมันตะเกียกตะกาย ทำให้ร่างของมันหมุนเป็นวง พื้นดินบริเวณนั้นกระจุยไปด้วยการพยายามที่จะพยุงตัวขึ้น ทว่ามันก็ฝืนชะตาของตัวมันเองไม่ได้ สุดท้ายแล้วก็ต้องแน่นิ่งไปในที่สุด ในช่วงขณะที่มันทรุดตัวลงกับพื้น พวกเขาทั้งสามก็เข้าไปใกล้อย่างระมัดระวัง หัวใจของพวกเขาเต้นรัวในอก แต่เมื่อเข้ามาใกล้มากขึ้น พวกเขาก็พบว่าร่างของเสือกำลังค่อยๆหายไป และจางหาย ไปในหมอก ที่ส่องแสงระยิบระยับ ขณะนั้นลูกกลมๆเล็กๆนั้น เรืองแสงขึ้นมาเป็นระยะ ทว่าพรานเหิมก็เอื้อมมือไปแตะลูกกลมๆนั้น ขณะที่นิ้วของเขาสัมผัสพื้นผิวนั้น ทันใดนั้นนิมิตก็ผุดขึ้นในจิตใจของเขา นิมิตของวิญญาณ ในยุคบรรณาการที่ติดอยู่ในร่างของเสือ และบัดนี้ก็เป็นอิสระในที่สุด เมื่อนิมิตจางหายไป พรานเหิมก็หันไปหาเพื่อนๆ ด้วยสีหน้าประหลาดใจ พวกเขารู้ว่านี่ เป็นเพียงจุดเริ่มต้น ของการผจญภัยครั้งใหม่ ที่จะพาพวกเขาลึกเข้าไปในความลึกลับของป่า และคาถาอาคมที่พวกเขามีอยู่ ทันใดนั้นริมฝีปากของพรานเหิม ขยับขึ้นลงอย่างช้าๆเป็นจังหวะ แล้วปล่อยกระแสเสียงที่แหบพร่าอย่างแผ่วเบาว่า ไปกลับหมู่บ้านกันเถอะ สิ้นกระแสเสียงของพรานเหิม พวกเขาทั้งสามก็เดินออกจากป่าไปพร้อมๆกับแสงตะวันในยามเช้า ทันใดนั้นในช่วงขณะที่สามพรานเข้าถึงหมู่บ้าน พรานทั้งสามตกตะลึงพรึงเพริด ทั้งหมดต้องยืนตัวแข็งทื่อเป็นหินไปตามๆกัน เมื่อสายตาของเขาได้เห็นกับสิ่งที่เขาไม่เคยคาดคิดมาก่อน วินาทีนี้เบื้องหน้าของพวกเขา ที่เขาจดจ้องอยู่นั้นก็เป็นบ้านเรือนที่พังทลายลงมาเป็นบางส่วน และชาวบ้านที่บาดเจ็บ บ้างก็ล้มตาย พรานเหิมเหลียวซ้ายมองขวา แต่แล้วเขาก็เห็นกับผู้ใหญ่บ้าน ที่กำลังเดินพยุงชาวบ้านที่บาดเจ็บอยู่ณขณะนี้ เขารีบวิ่งเข้าไปหาผู้ใหญ่บ้านอย่างเร็ว ไปถึงเขาก็ยังไม่ทันได้พูดอะไรออกไป ทันใดนั้นผู้ใหญ่บ้าน ก็เอ่ยด้วยเสียงที่ไม่เป็นศัพท์ ฟังไม่ค่อยจะรู้เรื่อง จนกระทั่งพรานเหิมต้องบอกให้ใจเย็นใจเย็นแล้วค่อยๆพูด และผู้ใหญ่ก็เล่าว่า เขาพบกับสิ่งที่อันน่าสะพรึงกลัวนั้นอย่างไร และพบกับสิ่งที่ผิดปกติแบบไหน จุดสำคัญที่สุดเหนืออื่นใดก็คือ เสือโคร่งตัวใหญ่มหึมาขนาด 8-9 ศอก บุกเข้าหมู่บ้าน แล้วเข้าหาบ้านเรือนและผู้คน พรานเหิมกัดฟันสันคลามขึ้นเด่นชัด เขาคิดว่า ซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้ มันไม่เคยมีและเกิดขึ้นมาก่อน และไม่เคยคิดเลยว่ามันจะเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตาม ทันใดนั้นพรานเหิมก็บอกผู้ใหญ่บ้าน ให้บอกให้ลูกบ้านสัก 3-4 คน ไปช่วยผูกห้าง ตรงทิศทางที่เสือตัวนั้นเข้ามาหมู่บ้านในเมื่อคืน และพรานเหิมก็รีบเข้าบ้านของตน ดวงอาทิตย์ก็ลับขอบฟ้า ค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนที่มืดมิด และเงียบนิ่งสงบผิดปกติเป็นอย่างมาก ขณะที่พรานเหินพรานหารและทิดมี นั่งเงียบๆอยู่บนห้าง สายตาของพวกเขากวาดหาไปในขอบป่า เพื่อหาสัญญาณการเคลื่อนไหวใดๆ พวกเขาเฝ้ารอเสือผีตัวนั้นมาตั้งแต่หัวค่ำ จนกระทั่งเที่ยงคืนก็ยังไม่มีวี่แวว เขาตั้งใจที่จะยุติความน่ากลัวของมัน ทว่าจู่ๆเสียงกิ่งไม้หักดังขึ้นในระยะไกล ทันใดนั้นพรานทั้งสามก็เกรงมือของพวกเขาจับอาวุธไว้แน่น พรานเหิมผู้ที่มีคาถาอาคมเก่งกล้าที่สุด เขายืนสงบนิ่งแล้วภาวนาคาอาคม จนกระทั่งบังเกิดแสงจางๆเล็ดลอดออกมาจากมือ ส่องสว่างไปทั่วบริเวณ จนกระทั่งในเงามืดพวกเขาก็เห็นกับเสือสมิง ที่ลำตัวยาวขนาด 8-9 ศอก ดวงตาของมันแวววาวเปล่งประกายเป็นสีแดงเพลิง ราวกับไฟนรกในอเวจีก็มิปาน สมิงส่งเสียงคำรามต่ำๆอยู่ในลำคอ มันแยกเขี้ยวขณะเดินเข้ามาหาสามพราน พรานหาและทิดมีก็เตรียมปืนอย่างไว แต่พรานเหิมก็ยกมือขึ้นเพื่อส่งสัญญาณให้รอ ไม่รอช้าเขาหลับตามุ่งความสนใจไปที่พลังจิต แล้วเริ่มไร้คาถา ขณะที่พระเหิมทำปากกระบุกกระบิบ ภาษาบาลีในแต่ละคำ ที่หลุดออกจากริมฝีปากของเขานั้น ได้ทำให้กระสุนปืนบังเกิดแสงระยิบระยับ ปรากฏอยู่ในมือของเขา กระพริบเป็นจังหวะด้วยแสงสีเหลืองอย่างมหัศจรรย์ ทันใดนั้นพรานเหิมกระชากลูกเลื่อนออก แล้วอัดลูกปืนอาคมเข้าไปในรังเพลิง กระแทกลูกเลื่อนปิด พรานเหิมเล็งเป้า สายตาจับจ้องไปที่เสือผีตัวนั้น แล้วปล่อยกระสุนปืนออกจากปลายกระบอกปืน ปัง มันลอยไปในอากาศ ทิ้งร่องรอยประกายไฟไว้ กระทบเสือสมิงตรงที่หัวใจ เสือส่งเสียงคำรามอย่างอึกระทึก ร่างกายของมันกระตุก เมื่อกระสุนอาคม แทงทะลุผิวหนังอันแข็งแกร่งของมัน พรานหาญและทิดมี มองดูเสือผีสะดุดล้มลงด้วยความตกตะลึง ชีวิตของมันหมดลง พรานเหิมลดปืนลง ด้วยสีหน้าที่เคร่งขรึม และด้วยความพึงพอใจ นายพรานทั้งสามลงมาจากห้าง แล้วเดินเข้าใกล้เสือที่ล้มอย่างระมัดระวัง ตอนนี้ร่างที่เคยน่ากลัวของมันนอนนิ่ง โดยมีเลือดทะลักออกมาจากหน้าอก พวกเขารู้ดีว่าในที่สุด หมู่บ้านริมดง ก็จะปลอดภัยจากการคุกคามของเสือสมิงในที่สุด เมื่อรุ่งสางและแสงสว่างส่องทั่วผืนป่า พรานเหิมพรานหารและทิดมี ก็เดินทางกลับหมู่บ้าน หัวใจของพวกเขาหนักอึ้ง และด้วยชัยชนะอันหนักหน่วง พวกเขารู้ว่าทักษะ และความกล้าหาญของพวกเขา แต่ความทรงจำของคืนแห่งโชคชะตา ในป่าอาถรรพ์คืนนั่งห้างล่าสัตว์ หรือคืนนั่งห้างล่าเสือผีในหมู่บ้านก็ตาม สิ่งนั้นจะถูกจารึกไว้ในใจของคนรุ่นหลังตลอดไป